ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับ พาพาเบิ่งของถือครับ ได้ของถือมาครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เนี่ยครับมาเบิ่งครับ นี่ครับของถือเขา สายลำโพงครับ เส้นใหญ่ๆนะครับเส้นใหญ่ๆนะครับ สายลำโพงเบอร์สองคูณสองจุดห้านะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ใช่ละ เบอร์สองคูณสองจุดห้ามันจะมี อ่า รุ่นมันอยู่นะครับ เขียนไว้อยู่ที่สายนะครับ ว่าหัน สาย วี ซี ที นี่ครับ วี ซี ที สองคูณสองจุดห้านะครับ เนี่ยเสียงง่ายๆเลยสองคูณสองจุดห้านะครับ เอาไปสายเบียดนะครับ มีทั้งหมดอยู่ อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้า หก นะครับหกม้วนนะครับ มีหกม้วน หกม้วนนะครับขายม้วนละสี่ร้อยบาทนะครับ แถมซิลิคอนไปเลยนะครับซิลิคอนเป็นของลีดนะครับ ของลีดนะครับ แต่ว่ามันจะมี อ่าฝั่งละ ฝั่งละอันนะครับ นะไม่ได้มีหัวท้ายนะครับ เส้นง่ายๆนะครับ สายลำโพงนะครับ สาย วี ซี ที นะครับ เบอร์สองคูณสองจุดห้านะครับ อ่าม้วนละยี่สิบเมตรนะครับ ขายม้วนละ สี่ร้อยบาทนะครับม้วนละสี่ร้อยบาทมีทั้งหมดอยู่ หกม้วนนะครับ สนใจทักทายเข้ามานะครับ ที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ นะครับ สนใจก็ทักทายมาม้วนใหญ่ๆนะครับม้วนอ่าสายเส้นใหญ่ๆหนาๆนะครับ เบอร์ใหญ่ๆนะครับ เบอร์สองคูณสองจุดห้านะครับ สายลำโพงนะครับ มีหกม้วนนะครับม้วนละยี่สิบเมตรนะครับ สนใจทักทายเข้ามานะครับ ม้วนละยี่สิบเมตรม้วนละสี่ร้อยบาทนะครับอ่าส่วนรอกนี่ก็เตรียมส่งแล้วนะครับ รอกขายไปแล้วนี่พันสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งรอก อ่ะ นี่ดอก กำลัง ชำแหละออกมาครับเนี่ยดอก ดอกลำโพงเป็นดอก P Audio นะครับ P Audio อ่ารุ่น อ่า ซี หนึ่งแปด แอล เอฟ นะครับ แปดร้อยวัตต์แปดร้อยวัตต์ P Audio นะครับนี่ มี สองดอกนะครับควบควบหน้าใส่กันไว้สองดอกนะครับ แล้วก็มีดอกพวกนี้อีก เป็นดอกอ่า เป็นดอก Challenger นะครับ ดอก Challenger แล้วจะมีหลายดอกอยู่นะครับ รวมแล้วน่าจะมีสี่สี่ดอกอยู่นะ สี่ดอกนะครับ สี่ห้าหกดอกนั่นแหละนะครับ สนใจทักทายเข้ามานะครับ เดี๋ยวทยอยทยอยชำแหละอยู่นะครับทยอยชำแหละอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ อ่าตอนนี้เนี่ยเอาแค่สายลำโพงก่อนนะได้มาถูกๆนะครับ สายม้วนละสี่ร้อยบาทนะม้วนละสี่ร้อยม้วนละสามร้อยห้าสิบบาทเอาลดให้อีกนะครับ สายม้วนละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับยี่สิบเมตรนะครับ เนี่ยนะครับ <coughs> สนใจทักทายเข้ามานะครับ มีอยู่หกม้วนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ